สวัสดีครับชาวตุลผู้รักความยุติธรรมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนสิงหาคม 2568 นี้ภาพรวมดวงชะตาบ่งบอกถึงโอกาสและความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานหรือแม้แต่โชคลาภแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินและความสัมพันธ์เป็นพิเศษ ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่นำไปสู่การสร้างรากฐานใหม่ในชีวิตของคุณเลยครับ ในเดือนนี้เป็นอีกเดือนที่มีดวงดาวเคลื่อนไหวสำคัญครับแม้ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกจะไม่มีดาวย้ายราศีโดยตรงแต่เรายังได้รับอิทธิพลต่อเนื่องจากดวงดาวครับที่ย้ายมาตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคม ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของชาวราศีตุลอย่างชัดเจนครับ อิทธิพลดาวย้ายราศีที่ต่อเนื่องมาจากปลายเดือนกรกฎาคมดวงแรกเลยครับก็คือดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวและดาวเจ้าเรือนภพมรณะสำหรับคนราศีตุลนะครับ ดาวศุกร์ได้ย้ายจากราศีพฤษภภพมรณะนะครับ มาสู่ราศีมิถุนในภพที่เรียกว่าสุภะนะครับอยู่ในมุมที่ตรีโกณนะครับ ดาวศุกร์ในตรงนี้เนี่ยนะครับภพสุภะเขาเรียกว่าเป็นความเจริญรุ่งเรืองนะครับชื่อเสียงแล้วก็การศึกษานะครับมาอยู่ร่วมกันกับดาวพฤหัสบดีและก็ดาวพระเกตนะครับ ย้ายมาตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ การโคจรครั้งนี้เนี่ยส่งผลกระทบโดยตรงต่อเรื่องตัวตนสุขภาพการศึกษารวมถึงการได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลของคุณครับ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากนะครับ อีกดวงหนึ่งนะครับก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนของคู่ครองของชาวตุลนะครับ อังคารเนี่ยเขาได้ย้ายจากราศีสิงห์มาสู่ราศีกันนะครับมาเข้าสู่ภพที่เรียกว่าภพวินาศนะครับวินาศก็คือเรื่องของความเสียหายหรือเบื้องหลังนะครับความลับนะครับของชาวลัคนาราศีตุลในวันที่ 28 กรกฎาคมครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือดาวอังคารในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรครับ มหาจักรก็คือมาตรฐานดาวที่แสดงถึงพลังอำนาจความยิ่งใหญ่นะครับมีพลังงานสูงเลยทีเดียวครับแต่หมายถึงว่าต้องต่อสู้และบุกเบิกเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จครับ การโคจรของดาวศุกร์และดาวอังคารในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะส่งผลถึงดวงชะตาของชาวราศีตุลเห็นชัดเจนตั้งแต่เดือนต้นเดือนสิงหาคมนี้เลยนะครับ ส่วนดาวที่ย้ายราศีในเดือนสิงหาคมเนี่ยครึ่งเดือนแรกจะยังไม่มีดาวย้ายนะครับดาวดวงแรกที่จะย้ายราศีเนี่ยก็จะย้ายโน่นเลยครับวันที่ 17 สิงหาคมก็คือพระอาทิตย์ครับ พระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือเรือนโชคลาภความสำเร็จนะครับดาวอาทิตย์เขาจะย้ายมาจากภพกัมมะราศีกรกฎครับ เดิมที่เป็นดาวมหาจักรอยู่ในกรกฎเนี่ยเขาจะย้ายมานะครับเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับภพลาภะก็คือโชคลาภเป็นเกษตรด้วยนะครับ เรามาพูดถึงพระอาทิตย์ในครึ่งเดือนแรกก่อนดีกว่าครับพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีกรกฎภพกัมมะเนี่ยจะส่งผลดีต่อเรื่องการงานของชาวราศีตุลโดยตรงเลยครับเพราะว่า พระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะไปอยู่กัมมะลาภะโชคลาภไปอยู่ในเรื่องของกัมมะนะครับท่านจะมีโชคดีในเรื่องของการงานครับการงานเรียกว่าได้รับ ความสนับสนุนนะครับได้รับเกียรติได้รับชื่อเสียงเป็นอย่างสูงนะครับอาทิตย์ก็คือดาวแห่งเกียรติยศชื่อเสียงนะครับ แล้วก็อาจจะต้องทำให้ต้องเหนื่อยกันสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ แต่เมื่อหลังจากวันที่17สิงหาคมเนี่ยนะครับอาทิตย์เขาจะย้ายมาเข้าสู่ราศีสิงห์ครับเป็นเกษตรก็คือเป็นมาตรฐานดาวที่มั่นคงที่สุดครับ หมายถึงดาวเขากลับมาถึงบ้านตัวเองนะครับทำให้มีพลังเต็มที่แล้วก็มีผลในเรื่องของความมั่นคงและทรัพย์สินเป็นอย่างดีนะครับ ดังนั้นการย้ายครั้งนี้จะเสริมความมั่นคงทางการเงินและโชคลาภให้ชาวราศีตุลเป็นอย่างยิ่งครับ ต่อไปดาวพระศุกร์ครับ ดาวศุกร์เนี่ยเขาจะย้ายถัดมาจากพระอาทิตย์ครับอาทิตย์ย้ายวันที่17นะครับส่วนศุกร์เขาจะย้ายวันที่21ครับตอนนี้เนี่ยดาวศุกร์ได้อยู่ในราศีมิถุนนะครับภพสุภะในมุมตรีโกณนะมุมตรีโกณดีมากๆเลยนะครับเป็นมุมที่ส่งพลังที่ดีมาให้นะแถมมีพฤหัสเกตอยู่ในราศีมิถุนและมีราหูที่เป็นเกษตรอยู่ในราศีกุมนะครับเรียกว่าตรีโกณครบธาตุเลยทีเดียวนะครับสำหรับราศีธาตุลมนะซึ่งชาวราศีตุลเองก็เป็นราศีที่เป็นธาตุแม่ของธาตุลมอยู่แล้วนะครับราศีต้นธาตุลม ดังนั้นแล้วเนี่ยเรียกว่าส่งผลดีด้านทั้งด้านปุตตะและด้านสุภะเลยทีเดียวนะครับ โดยดาวศุกร์เนี่ยเขาจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎซึ่งเป็นภพกัมมะหรือการงานนะครับแล้วก็ได้มาตรฐานเป็นราชาโชคนะครับ ตัวของคุณเองนะครับลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นตนุลักษ์ก็คือดาวศุกร์นะครับตนุลักษ์ได้ตำแหน่งราชาโชคแถมได้คู่อสีติธาตุกับดาวพุธด้วยนะครับในราศีแม่ธาตุน้ำดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงธาตุลมใช่ไหมครับอันนี้ในราศีธาตุน้ำเนี่ยซึ่งเป็นภพการงานของคุณเนี่ยมีดาว ศุกร์และพุธซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีต้นธาตุแม่ธาตุน้ำก็คือราศีกรกฎภพการงานของคุณในวันที่ 21-30 สิงหาคมครับ เราพูดถึงราชาโชคก่อนครับราชาโชคก็คือมาตรฐานดาวที่ให้โชคเหมือนพระราชาครับมีความสำเร็จแบบได้มาไม่ยากเย็นนะครับมีวาสนาที่ดีดังนั้นแล้วการย้ายของดาวศุกร์คราวนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าส่งเสริมการงานความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก เมื่อมาส่งเสริมกับดาวพุธซึ่งอยู่ในตรงนี้เนี่ยนะครับ ราศีกรกฎเนี่ยดาวพุธเขา ก็เป็นราศีของแม่ธาตุน้ำนะครับพุธกับศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ด้วยกันในราศีแม่ธาตุน้ำเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งของดาวอสีติธาตุครับก็คือดาวคู่ธาตุอยู่ในเรือนของแม่ธาตุนะครับยิ่งจะส่งเสริมให้มีคุณความดีนะครับท่านสรรเสริญว่าตำแหน่งของอสีติธาตุเนี่ยมีตำแหน่งที่เด่นยิ่งกว่าอุดหรือเกษตรอีกนะครับก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีอย่างชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นครับดาวพุธนะครับหลังจากวันที่30สิงหาคมเนี่ยดาวพุธก็จะย้ายนะครับย้ายออกจากราศีกรกฎเข้ามาสู่ราศีสิงห์นะครับในภพลาภะนะครับ มาร่วมกับดาวอาทิตย์อยู่ในภพลาภะดังนั้นอาทิตย์พุธเนี่ยเรียกว่าโยกหลังนะครับของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวพุธในราศีสิงห์เนี่ยมีมาตรฐานที่แข็งแกร่งมากนะครับก็คือมี3มาตรฐานที่ดีมากๆเลยนะครับอันแรกก็คืออุจจาวิราชนะครับแล้วก็เป็นมหาจักรด้วยและเป็นราชาโชคด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมนะครับรวมถึงการโยกหลังเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมในเรียกว่า soft aspect นะครับสำหรับชาวราศีตุลนะเป็นการส่งเสริมที่ดีมากๆนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นไงครับ ดาวพุธย้าย30สิงหาคมแล้วอาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนในเดือนนี้นะครับแต่ก็จะส่งผลที่ เรียกว่าดีมากๆในเดือนกันยายนนะครับ การที่เป็นมาตรฐานแบบนี้เนี่ยแล้วคู่กับอาทิตย์นี้ส่งผล ในเรื่องของความก้าวหน้าความมั่นคงแล้วก็มีโอกาสดีๆมาสู่ชาวลัคนาราศีตุลได้อย่างมากครับ ทีนี้ก่อนจะไปพยากรณ์ในแต่ละเรื่องแต่ละราวนะครับผมอยากจะพูดถึงตำแหน่งของดาวเสาร์นิดนึงครับดาวเสาร์ตอนนี้กำลังเดินพักอยู่ในราศีมีนนะครับคำว่าพักในทางโหราศาสตร์เนี่ยหมายถึงดาวที่กำลังโคจรเดินถอยหลังครับซึ่งในปฏิทินที่ช่องของเราใช้นะครับก็คือปฏิทินลาฮิรีนะครับหรือการคำนวณแบบ ดาราศาสตร์นิรายนะแบบลาฮิรีนะครับเป็นการคำนวณที่ตรงตามตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าและก็แม่นยำตรงกับตำแหน่งของนาซาเลยครับ พบว่าดาวเสาร์เนี่ยในตำแหน่งจริงนะครับจะยังคงถอยองศาถอยหลังนะครับถอยองศาอยู่ในราศีมีนเท่านั้น ไม่ได้มีการย้ายราศีไปที่ราศีกุมแต่อย่างใดนะครับซึ่งช่วงที่ดาวเสาร์เขาโคจรถอยหลังนะครับก็คือพักเนี่ยพักองศานะครับก็คือวันที่14กรกฎาคมไปจนถึงวันที่30พฤศจิกายน2568ครับนานเลยทีเดียวครับ4เดือนครึ่งนะครับ แล้วเรื่องนี้สำคัญยังไงสำคัญมากครับเพราะว่าถ้าท่านไปฟังช่องที่เขาใช้คัมภีร์สุริยญาตนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ สุริยญาตคำนวณคลาดเคลื่อนผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับไม่ตรงกับตำแหน่งของดาวจริงนะครับ ทำให้คนที่คำนวณด้วยวิธีนี้เนี่ยจะเข้าใจผิดนะครับคิดว่าดาวเสาร์เขาย้ายราศีกลับไปอยู่ในราศีกุมเรียกว่าจะทำให้การอ่านดวงผิดราศีนะครับผิดภพผิดเรือนไปเลยนะครับแล้วก็ผิดไปนานมากนะครับ นานไปจนถึงประมาณวาเลนไทน์ของปี69เลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าถ้าท่านฟังช่องอื่นแล้วเห็นว่ามันไม่ตรงกับช่องนี้ก็ขอให้รู้แล้วกันว่ามันเป็นการผูกดวงที่เป็นคนละแบบกันและก็เขาผูกดวงคลาดเคลื่อนนะครับ โอเคครับมาพูดถึงผลกระทบของดาวเสาร์ที่พักองศานะครับดาวเสาร์พักจะพูดถึงเรื่องของการทบทวนการล่าช้าการติดขัดและการหวนกลับไปแก้ไขนะครับสำหรับชาวราศีตุลแล้วเนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน2ภพก็คือราศีมกรและราศีกุมนะครับนั่นก็คือภพพันธุและภพปุตตะนะครับภพพันธุก็คือเรื่องของบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะครับภพปุตตะได้แก่บุตรบริวารและก็การลงทุนครับ ในตอนนี้เนี่ยดาวเสาร์เขาโคจรอยู่ในราศีมีนนะครับราศีมีนซึ่งเป็นภพที่เรียกว่าอรินะครับอริก็คืออุปสรรคศัตรูนะครับแล้วก็ยังเล็งดาวอังคารที่อยู่ในภพวินาศด้วยนะครับความน่ากลัวก็คือว่าดาวเสาร์อังคารเนี่ยเขาเป็นคู่ที่เรียกว่าคู่ศัตรูคู่ปะทะรุนแรงนะครับ เมื่อดาวเสาร์เดินพักเนี่ยก็หมายความว่าคุณจะต้องกลับไปเจอความติดขัดล่าช้าหรือกลับไปทบทวนแก้ไขในเรื่องเหล่านี้นะครับหนึ่งก็คือเรื่องบุตรหลานบริวารการลงทุนนะครับ การลงทุนหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารเรื่องอะไรที่คุณต้องรอเกี่ยวกับเรื่องลูกนะครับเรื่องของบริวารอาจจะมีข้อติดขัดหรือล่าช้าต้องรอไปอีกสักหน่อยนะครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะครับคุณอาจจะต้องกลับไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถที่ดินหรือหลักทรัพย์ที่เคยมีปัญหาหรือว่ามีการทบทวนการตัดสินใจในเรื่องเหล่านี้ครับ เรื่องอุปสรรคและศัตรูนะครับปัญหาอุปสรรคอาจจะหวนกลับมาให้คุณต้องแก้ไขอีกครั้งนะครับแล้วก็อาจจะไปจนถึงเรื่องของหนี้สินและคดีความนะครับเพราะว่าการเดินพักของดาวเสาร์ในภพอริที่เรื่องอังคารเนี่ยอาจจะไปกระตุ้นในเรื่องของการทบทวนแก้ปัญหาหนี้สินคดีความนะครับหรือใครที่มีการเงินที่ไม่โปร่งใสในช่วงนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เอาละครับเรามาพูดถึงภาพรวมของเดือนสิงหาคมกันดีกว่าครับ ในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยของชาวลัคนาราศีตุลดีอย่างน่าอิจฉาเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็โชคลาภหน้าที่การงานนะครับคุณจะได้รับการส่งเสริมได้รับแรงสนับสนุนที่ดีนะครับได้รับความนิยมโดยเฉพาะจากงานที่คุณสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับในเดือนนี้เนี่ยเราเห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ร่วมธาตุอยู่ถึงสองธาตุเลยทีเดียวนะครับที่ได้กล่าวไปแล้วก็คือ ในราศีของธาตุลมนะครับก็คือชาวลัคนาตุลเนี่ยมีลัคนาอยู่ที่ราศีตุลนะครับแล้วก็มี อีกธาตุลมอีก2ธาตุก็คือมีราหูครับราหูอยู่ในราศีกุม แล้วก็มีราศีมิถุนเนี่ยนะครับมีดาวพฤหัสดาวเกตแล้วก็ดาวศุกร์ในช่วงเดือนแรกนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรียกว่านำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองนะครับไปสู่เรื่องใหม่ๆในชีวิตเข้ามาเป็นอย่างดีมากของชาวราศีตุลนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีคู่ที่เรียกว่าอสีติธาตุในช่วงปลายเดือนนะครับที่ได้กล่าวไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำซึ่งอยู่ในภพของการงานนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการงานของชาวราศีตุลอยู่ในมุมที่ดีมากนะครับมีโอกาสที่จะได้งานใหญ่ๆมีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทนะครับส่งเสริมนะฮะคุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงได้รับข่าวดีจากเรื่องของการงานนะฮะ หลังจากวันที่ 21 สิงหาคมนะครับจะยิ่งดีขึ้นไปอีกเมื่อดาวศุกร์ดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ภพกัมมะหรือภพการงานในราศีกรกฎแล้วตรงนี้ได้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชคนะครับแถมเป็นคู่อสิติธาตุที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้คุณจัดการเรื่องงานต่างๆดูง่ายขึ้นดูดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับมีเสน่ห์มีความนิยมในตัวของคุณนะครับทำให้การติดต่อประสานงานงานที่รับผิดชอบสำเร็จได้ง่ายนะครับแล้วก็มีแต่คนนิยมชมชอบนะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้รับการยกย่องการให้เกียรติและได้รางวัลในหน้าที่การงานนะครับการงานโดดเด่นมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานออฟไลน์ออนไลน์ต่างประเทศนะครับก็สามารถจะทำได้อย่างเด็ดขาดมากๆเลยนะ ทำไมถึงทายว่าเป็นงานออนไลน์ต่างประเทศด้วยหรือว่าคดีความเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะครับเขามาจากภพที่เรียกว่ามรณะด้วยนะครับเป็น ดาวเกษตรในราศีพฤษภด้วยนะดังนั้นเนี่ยตัวเองก็ดีนะครับต่างประเทศก็ดีนะดีทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครกำลังต้องการจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานเป็นโอกาสที่ดีครับถ้าคุณดูแล้วการงานนั้นจะนำคุณไปสู่ในที่ที่ดีขึ้นและไปตรงกับเป้าหมายของคุณมากขึ้นก็สามารถจะไปได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องการเงินครับ <coughs> เรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้อง ระวังกันเยอะๆหน่อยนะครับเรื่องการเงินเป็นดาวอังคารนะครับดาวอังคารตอนนี้เนี่ยเข้าไปสู่ภพที่เรียกว่าภพวินาศนะครับวินาศซึ่งแปลว่าความเสียหายก็ได้หรือแปลว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังซ่อนเร้นก็ได้ อังคารตอนนี้มีมาตรฐานที่ดีมากเลยครับมีกำลังที่ดีเป็นตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรแต่ปัญหาของอังคารตอนนี้ที่ต้องระวังกันมากๆก็คืออังคารเข้าเล็งกับดาวเสาร์นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับคุณอาจจะมีเหตุให้ต้องจ่ายเงินกับเรื่องที่คุณไม่ได้วางแผนเอาไว้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับอังคารเช่นค่าซ่อมแซมรถนะครับหรืออาจจะบ้านด้วยนะครับเพราะว่าเสาเนี่ยมาจากเรือนที่เรียกว่าเรือนของบ้านเรือนพันธุนะครับหรือเรื่องเกี่ยวกับบุตรบริวารได้ด้วยนะครับเพราะเสาก็มาจากปุตตะด้วยนะแต่บุตรบริวารอาจจะไม่ค่อย ส่งผลร้ายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าราหูก็ยังถือว่าเป็นเกษตรอยู่ในราศีกุมตรงนั้นนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรื่องเงินทองเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งนะครับโดยเฉพาะความขัดแย้งกับคนภายในบ้านญาติพี่น้องนะครับหรือคู่ครองนะครับ รวมถึงอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะฮะ ดาวอังคารที่อยู่ในภพวินาศเนี่ยนะครับอาจจะหมายถึงการสูญเสียการถูกโกงหรือค่าใช้จ่ายที่นอกงบประมาณนอกแผนนะครับ ในอีกมุมนะครับภพวินาศอาจจะหมายถึงเรื่องของเงินก้อนใหญ่ที่ได้มาจากการต่อสู้ หรือเงินที่คุณอาจจะแบบว่ารอมาตั้งนานแล้วแหละทำ มันไม่ได้หมายถึงโชคลาภแบบลาภลอยนะครับมันหมายถึงการกระทำของตัวเองที่บอกว่าฝ่าฟันมานะครับดาวมหาจักรเนี่ยมันหมายถึงว่าต้องลงแรงลงมือทำนะแต่ว่ามันกลับมาถึงในช่วงเวลานี้โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะครับอยู่ในภพวินาศก็เป็นไปได้ครับ หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของคดีความธุรกิจต่างประเทศหรือช่องทางการเงินที่ไม่เปิดเผยก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าคุณจะต้องระวังในเรื่องการเงินแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าเงินสำรองฉุกเฉินไว้เยอะสักนิดหนึ่งนะครับถ้ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันคาดไม่ถึงเข้ามาเนี่ยจะได้ไม่ตกใจไม่ลำบากจนเกินไปนะครับ ส่วนการลงทุนนะครับการลงทุนเนี่ยเรียกว่าสามารถลงทุนได้แล้วก็ไม่อันตรายมากนะครับเพราะว่าราหูเนี่ยนะฮะอยู่ในภพปุตตะเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ แต่ ความหมายของราหูที่เป็นเกษตรเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการหลอกลวงด้วยนะครับถ้าดูแล้วเป็นการลงทุนที่เรียกว่าดูผลตอบแทนมันดูดีเกินจริงนะดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้คนอย่างเราจะโชคดีขนาดนั้นเลยหรือนี่นะครับคุณก็อาจจะต้องแบบว่า ลังเลนิดนึงนะครับค่อยเอ๊ะนิดนึงแล้วก็ตัดสินใจดีๆนะครับว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือจะยังไงต่อนะครับ เรื่องต่อไปครับเรื่องที่ต้อง ระวังมากๆเลยก็คือเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเรื่องของครอบครัวความสัมพันธ์เนื่องจากว่าดาวเสาร์เนี่ยนะครับดาวเสาร์ซึ่งเป็นตัวแทนของครอบครัวความสัมพันธ์เนี่ยนะครับเรื่องในบ้านเรื่องครอบครัวเนี่ย ก็ไปอยู่ในภพอรินะอันนี้ก็มีปัญหาอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดาวเสาร์ถอยหลังด้วยนะครับ แถมตอนนี้เนี่ยมีดาวอังคารมาเล็งนะฮะมีโอกาสที่จะเกิดคู่ แรงกดดันจากคู่ครองได้เลยนะครับดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิมาเล็งกับดาวเสาร์นะครับ อยู่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าคู่ครองอาจจะ ทำอะไรที่คุณไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นักนะครับเรื่องราวภายในบ้านอาจจะมีความขัดแย้งหรือมีเหตุให้ต้องเดินทางไปไกลทำกิจกรรมบางอย่างที่ เรียกว่าอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นอกจากนี้อาจจะมีประเด็นปัญหาเก่าๆที่เกี่ยวกับครอบครัวของคุณหรือปัญหาทรัพย์สินที่เสียหายนะครับอาจจะมีเกณฑ์ในการซ่อมแซมบ้านเรือนนะครับแล้วก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของความขัดแย้งนะครับ สิ่งที่ต้องเตือนกันมากๆเลยก็คือต้องระวังอุบัติเหตุนะครับโดยเฉพาะกับคู่ครองนะครับดาวอังคารแล้วก็อุบัติเหตุเกี่ยวกับยานพาหนะด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของคุณแม่นะครับหรือผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงนะครับเพราะว่าภพพันธุเนี่ยหมายถึงแม่ด้วยนะครับตรงนี้ต้องระวังมากๆแล้วก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ที่สำคัญก็ต้องใจเย็นกับคนรักนะครับใจเย็นกับคนในบ้านนะครับต้องถนอมรักษาความสัมพันธ์ให้ดีอย่าให้ปะทุขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะนำไปสู่การปะทะนะฮะมันก็จะแตกหักเสียหายถาวรได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับคนโสดนะครับแม้ว่าดาวราหูจะเป็นเกษตรอยู่นะครับในภพปุตตะ ถือว่าดีในเรื่องของความรักนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีคนใหม่ๆที่เข้ามาแต่เข้ามาแบบราหูเนี่ยเราอาจจะต้องแบบว่า มีความยั้งคิดชั่งใจสักนิดหนึ่งนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยนอกจากว่าจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนบุคลิกที่แบบว่าเอะอะมาเทิงโวยวายสักหน่อยเป็นแบบราหูก็อาจจะดูแล้วโอเคสักหน่อยนะครับแต่ถ้าเข้ามาแบบเรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยนะครับให้ระวังว่าเขามาแบบจริงใจหรือมาหลอกด้วยนะครับ อย่าเพิ่งปักใจอะไรนักหนานะครับขอให้ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันนะครับ มาถึงเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จถือเป็นช่วงเวลาที่โชคดีมากๆเลยนะครับในช่วงครึ่งแรกของเดือนเนี่ยนะครับมีดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์อยู่ในราศีกรกฎนะครับซึ่งเป็นเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศในเรื่องของการทำงานนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่ามีโชคลาภในเรื่องงานนะครับส่วนโชคลาภที่แบบ ชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็มั่นคงมากๆก็คือช่วงหลังวันที่17เป็นต้นมานะครับหลังจาก17สิงหาคมที่ดาวอาทิตย์กลับบ้านตัวเองในภพลาภะตรงนี้เป็นตำแหน่งเกษตรนะครับหมายถึงความสำเร็จโชคลาภที่แข็งแรงแล้วก็แน่นอนนะครับตรงนี้ นอกจากนั้นแล้วหลังจากวันที่30สิงหาเนี่ยนะครับ ดาวพุธนะครับที่เป็นเจ้าเรือนสุภะและวินาศเนี่ยก็จะโคจรมาเข้าสู่ภพราศีสิงห์ภพโชคลาภด้วยนะครับเรียกว่ามีกำลังโดดเด่นมากเลยนะครับเป็นทั้งมหาจักรอุจจาวิราชและราชาโชคนะครับทำให้คำพูดการติดต่อเจรจามีน้ำหนักมีบารมีแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยช่วงที่คุณผ่านมาคุณทุ่มเทนะครับคุณเพียรพยายามมานะครับก็จะส่งผลลัพธ์ที่ดีนะครับในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะเรื่องการงานนะครับการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือว่าได้ลาภจากเรื่องของการเรื่องงานนะครับ นอกจากนั้นแล้วจุดที่ต้องใส่ใจนะครับก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารนะครับตรงนี้อาจจะต้องใส่ใจกันสักนิดนะฮะ ราหูนะครับอาจจะทำอะไรที่เกิดปัญหาหรือทำให้ความสำเร็จของคุณอาจจะแปรปรวนได้โดยเฉพาะหลังจากที่ดาวอาทิตย์มาเล็งกับราหูซึ่งเป็นดาวเกษตรทั้งคู่นะครับในความหมายแล้วน่าจะดีใช่ไหมครับ แต่ปัญหาก็คืออาทิตย์กับราหูเขาเป็นคู่ศัตรูกันครับและยิ่งมีดาวพุธมาร่วมอีกดวงหนึ่งเนี่ยนะครับเรียกว่าบันเทิงเลยนะครับ พุธกับราหูก็เป็นคู่ที่เรียกว่า ค่อนข้างจะขัดแย้งการรุนแรงนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยถ้าจะตักจะเตือนยังไงกับลูกหลานนะครับต้องตักเตือนกันดีๆนะเดี๋ยวพุธราหูเนี่ยมันจะทำให้คุยกันเขาเรียกว่าไม่เข้าหูนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการทะเลาะขัดแย้งกันได้ซะเปล่าๆนะ สำหรับการทำบุญเสริมชะตาของชาวราศีตุลเนี่ยนะครับก็เนื่องจากอังคารกับเสาร์เล็งกันนะครับก็ขอแนะนำให้บริจาคเพื่อผู้ประสบภัยนะครับอาจจะเป็นบริจาคเลือดบริจาคเรื่องของแรงกายหรือบริจาคเงินนะครับบริจาคเวชภัณฑ์ให้โรงพยาบาลหรือผู้ป่วยนะครับก็จะช่วยเสริมความมั่นคงและบารมีของชาวตุลให้ดีขึ้นได้อีกนะครับ โดยสรุปแล้วทั้งเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่ดีงามของชาวราศีตุลนะครับเป็นการขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกนะครับในหลายๆด้านเลยนะครับเรื่องการงานเรื่องโชคลาภเรื่องตัวเองนะแต่ส่วนที่จะต้องเตือนต้องระวังกันมากๆก็คือเรื่องของคู่ครองเรื่องการเงินนะครับแล้วก็เรื่องราวภายในบ้านนะช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องนี้กันสักนิดนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมขอฝากคำคมจากอัลเบิร์ต ชไวเซอร์นะครับเป็นนักปราชญ์ชาวเยอรมันมาฝากทุกคนครับ จุดประสงค์ของชีวิตมนุษย์คือการทำเพื่อผู้อื่นและควรเห็นอกเห็นใจและมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจอย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตามนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราเพิ่มเติมนะครับสามารถกดปุ่มขอบคุณและอุดหนุนสินค้าใต้คลิปได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ